เตรียมจะลงน้ำแล้วครับ แค่นี้เอง นี่พี่เสลมลองซูมดู
เนี่ย นี่เท่านี้
ผมมาเจอของดีเข้านะครับ นี่นะครับอู้ ยอดอ่อนมากครับ นี่เลยนะ ได้เยอะยังครับ เหมือนจะได้เต็มตะกร้าแล้วนะ โอ้โห
เต็มหมดแล้ว
เยอะเลยนะพี่สายลม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ผม wat ครับ wat เดินป่าเดินเขาครับ วันนี้ผมไม่ได้เข้าป่านะ ผมอยู่ในแม่น้ำนะครับลำพาชีนี่เลยนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นลำพาชีนะ แล้วก็มีดอกอะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ละ ดอกอะไรครับพี่ไทยลม
ไม่รู้เหมือนกัน
จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ดอกสีม่วงๆนะนู่นเลยนะครับ ดอกสวยมากๆนี่ผมมากับพี่ไทยลมครับ
สวัสดีครับหลงพาลุยครับ
แล้วก็เพื่อนบี้นะ
ครับ
นี่เลย วันนี้เนี่ยผมจะมาเก็บผักแล้วก็มาหาปลานะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาจะสี่โมงแล้วพี่ใจลมเนาะ
ใช่ใกล้จะสี่โมงแล้ว
อ่า แดดเริ่มที่จะซาแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศดีครับที่นี่เย็นมากๆนะครับ นี่เลยนะลำธารอยู่ด้านล่างนี่ครับ โอ้โอเค เดี๋ยวเราไปหาผักแล้วก็ไปหาปลากันดีกว่าไปนี่มีตะกร้าด้วยครับ น้ำใสมากเลยนะครับ ว้าว นี่นะครับพี่พี เอฟ ซี ผมเนี่ยเจอผักละหนึ่งอย่างนะนี่เลยนะครับผักชนิดนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนที่บ้านผมเนี่ยมักจะชอบนำไปดองนะครับ นี่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผักอะไรนะในภาษาไทยนะครับ นี่นะหากพี่ๆท่านไหนที่รู้เนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับนี่บอกเลยครับว่านำไปดองเนี่ยเป็นอะไรที่ อร่อยมากๆเลยนะครับนี่
ดองอร่อย แต่ต้องเป็นคนที่ดองเป็นด้วยนะ
ใช่ถ้าคนที่ดองเป็นนี่จะบอกว่า
อร่อย
อร่อยมากพี่เสลม
ถ้าดองไม่เป็นนี่คือเน่าครับทุกคน
ใช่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 
กินไม่ได้
ผักพวกนี้เนี่ยเขามักจะชอบขึ้นตามข้างข้างลำธารเนาะ ข้างแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเด็ดแล้วก็เดี๋ยวจะให้แม่เนี่ยดองให้กินนะครับ นี่โอเคไปกันต่อพี่เจลม
อันนี้ก็มียอดอยู่
อ๋อ
โอ้ย
ฟ้าร้อง
ตกซะหน่อยเออตกเลยตกเลย
ขอให้ฝนตกได้เถิด
แห้งมากเลย
เออแห้งมาหลาย
ไหล
แห้งมานานแล้วว่าไม่ตกสักทีเลย โอ้นี่อีกพี่เจลม
โอ้
ยอดอ่อนมาก
อยู่ข้างล่างอ่ะเยอะ
ข้างล่างเยอะใช่ไหม
ข้างล่างนู่น
ไป
จะให้น้ำท่วมไปเลย
<laughs>
น้ำจะได้กิน่ได้ดี
นี เตรียมจะลงน้ำแล้วครับ เช็ดหน้ากากก่อนนะครับ อืม
ปลาแล้ว ปลาอะไร
ปลาตะกับ
ตัวใหญ่ลงได้
ตัวไม่ย้าย แค่นี้เอง
มีเท่านี้ ครับตอนนี้บี้ได้ เสียบปลาแล้วนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้ปลามาตัวหนึ่งแล้วนะ
ผมเพิ่งจะยิงปลาได้ตัวเดียวนะครับพี่ เอฟ ซี ครับ ผมมาเจอของดีเข้านะครับ นี่เลยนะครับ ก็ลำธารตรงนี้เนี่ยผมเดินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะไม่เคยเจอผักชนิดนี้เลยนะครับหรือว่าผมไม่ได้สังเกตหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่นะครับมีพี่ เอฟ ซี บอกว่าเป็นผักชีล้อมหรือผักชีน้ำนะครับ นี่ อือหือกลิ่นหอมมากพี่ใจลม นี่
สุดจริงครับสุดจริง
สุดจริงนะโอเคเดี๋ยวผมจะ
ตรงใหม่
เด็ด กลับไปกินครับผมอ๋อพี่ใจลมตัดผมทรงใหม่ใช่ไหม
ตรงใหม่ครับ
โอ้โห
เป็นไง
ทรงยังแบดเลยอ่ะ
ยังรอเลยเนี่ย้
<laughs> โอ โอ้ผักชีล้อมเต็มเลยครับ ผมยังจำได้เลยที่เราไปหาผึ้งกันอะ
โอ้ย โอ้ยอันนี้อวบนะ
อวบเนาะโอ้โห
อวบเลย ยังอวบเลยครับ
ยังอวบเลยอ่ะ นี
โอ้โห่แข็งแรงมากเลยนะ
อืมต้องเด็ดกลับไปปลูกที่บ้านบ้างแล้วแหละผมว่า
ดีกว่า
มีมดด้วย
ดีกว่าที่เราไปกิน
อือหือ
ในป่านะ
ตรงเนี้ยมันได้น้ำดีเนาะน้ำดี
ใช่
น้ำเยอะ
สมัยก่อนไม่มีนะตอนเด็กๆผมก็เดินตรงนี้มา
สมัยก่อนไม่มีอ่ะ
ช่ำชองมากเลยทุกคน
อ่า ไม่เคยเจอเนาะ
ไม่เคยเจอนะผมเพิ่งจะเจอวันนี้ครับทุกคน
ใช่ นี่
ตอนเด็กๆนี้แถวนี้ มีแต่รอยตีนนะ
อืม
เดินเกือบ
รอยตีนไม่ใช่ลมใช่ไหม
เดินเกือบทุกวันนะ
อ๋ออันนี้พี่สลมยังเจออีกไหมรอยตีนพี่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
โดนกบไปหมดแล้ว
<laughs> เอ้ยผมว่าเราต้องกลับไปปลูกที่บ้านบ้างนะนี่ เนี่ยดูยอดโหยอดสวยมากอ่ะอันนี้คือดอกของเขานะนี่ดอกขาว
โอ้ แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ดูดิ
เอ้ยเราเด็ดไปสักสองสามกรัมไปแบ่งแบ่งกันเนาะ
เยอะๆเออ
แบ่งให้เพื่อนบี้ด้วย
ก็เด็ดไปเยอะๆ
ใช่
เพราะว่าเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนะ
โอ้ เนาะ
แถวบ้านนะ
แถวบ้านเราปกติไม่เจอเลยนะ
เจอแต่ในป่านะ
ใช่
เอาไปแบ่งกันไง
แบ่งกันใช่ไหม
ไปแบ่งกันเนี่ย
อ๋ออันนี้เราแค่โยนไปในน้ำมันก็ขึ้นแล้วนี่นะ
คือ
ขึ้นง่ายจัง
เร็วมากอยู่ในป่า อยู่ในป่านี่ผอมนะ
อืม นี่เขาได้น้ำดี
อยู่นี่อวบแหละดู ดูก้านแต่ละก้านนะ
ใหญ่มาก
ก้านใหญ่นะ
อืม
มีแต่ก้านใหญ่ๆนะ
ใช่
นี่
ว้าวสุดยอด มาครับ
ฝั่งนู้นก็มีนะ
ว้าวเรามาเด็ดผักกูดกันครับทุกคนครับ ผักกูดยอดสวยๆเลยนะครับนี่เลย โอ้ ว้าว นี่นะครับ ยอดอ่อนๆเลยนะครับ อุ๊ย นี่ โห ยอดอ่อนมากครับ นี่เลยนะ ผักกูดอ่อนมากเลยนะครับ นี่ นี่เลยนะครับโอ้โห ที่แรกดูท่าเหมือนฝนจะตกเลยนะครับแต่ไปมา แดดออกซะงั้นนะครับ พี่เสลม ได้เยอะยังครับ <laughs> เหมือนจะได้เต็มตะกร้าแล้วนะ
เต็มหมดแล้ว
โอ้โหเยอะเลยนะพี่สายลม ว้าวเดี๋ยวจะเด็ดต่อนะครับ ผักกูดเอ๋ยผักกูดเอ๋ย นี่ ว้าว ยอดอ่อนทั้งนั้นเลย
น้ำไม่ลึกอะนะ ได้มาเต็มตะกร้าเลยครับ
<laughs> ว้าวสุดยอด
ยอดครับ
ฝั่งนี้มีผักไหมพี่ นี่เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี เรากลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเนาะแต่ว่าก่อนจะกลับบ้านเราเนี่ยเราจะมา
ใช่ค่ะ อาบน้ำ
เล่นน้ำกันก่อนนะ วันนี้เราจะนำผักที่เราได้เนี่ยไปแบ่งกันนะครับ มีผักชีล้อมนะครับ แล้วก็มีผักกูด แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกผักอะไรนะ ใบเขาจะแหลมๆนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้แม่เนี่ยดองให้กินนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี นะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ โอเค ไปเล่นน้ำดูก่อนพี่สลอง
อา
ว้า ย ว้าย โอ้